เขามีเครื่องจับนะผู้ชม เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อ่านี่พี่อีทตัวต่อไปที่เราจะใช้ปรุงอาหารของเรา นี่นะครับ เราก็จะให้
โอ
มันกัดเข้าไป้ในเนื้อของเรานะฮะ มันก็จะฉีดพิษเข้าไปเห็นไหมฮะ เราจะให้มันกัดเนื้อของเรา อ่างับ นี่
โอ้ย
เห็นไหมฮะ
พิษมันมีเยอะเลยนะ ฉีดได้หลาย ๆ ครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
พริกซี่โครงหมูเอามาหั่นเป็นลอนๆเอาไม้เสียบก่อนใส่พริกไทยโรยลงไป โอ้โห คุณจ๊ะเหมือนบาร์บีคิวนั่นไง โอ้ย ช่าง ช่าง ช่างกลัวเหลือใจเขากินจะได้ไหมคุณ โอ้โห เนื้อหมูป่าหมักพิษ
ใช่ครับ
ตะขาบแมงมุม
ก็ให้พี่อีทก่อนเลย ชิ้นบนสุดอืม
คนโตสุด
อ่าใช่
มันอร่อย
ครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่า แล้วก็ในมือผมนะครับก็คือไม้ย่างหมูนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับพีทปงลางสะออนครับป่ะเฮ้ยนู่นนู่นนู่นครับ ซ่อนตัวอยู่ในป่า
เอา เอายัง
เอาแล้วครับพี่
โอ้ย
แนะนำตัวกันหมดแล้ว
ทำไม
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมมาเปิดรายการตอนนี้ ยายลุกลุก
ยายยายมาด้วย ยายโจ้ยายโจ้กับพี่อีทปงลางนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ย ไหนไหนไหน
จริงๆเนี่ย ผมกับพี่อีทเนี่ยเราเข้ามาในป่ากันก่อนหน้านี้แหละ
ครับ
เออ แต่เรามาทำอะไรก็ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวไปดูได้ที่ช่องพี่อีท
อ่ะ ครับ
เออว่าเราไปทำอะไรกันกับยายด้วยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยพี่อีทรู้เปล่าว่าผมจะพาเอ้ยผมจะทำเมนูอาหารให้พี่กิน
คุณเอาหางบั้งไฟมาทำอะไรเนี่ย
นี่นะครับ
เฮ้ย อันนี้คือ
คือ
หีบเหรอครับ เครื่องมือการทำอาหารของคุณโจโฉโอ้ย
ใช่ใช่ครับแล้วไม้ย่างหมู
ผมตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้กินอาหารฝีมือคุณโจโฉ
อ่าโดยปกติเนี่ย เวลาที่ผมเข้ามาในป่าหรือว่าคนเขาดูช่องผมเนี่ยเขาก็จะนึกถึงถ้าพูดถึงอาหารเขาก็นึกถึงปลาสะแง
ครับ อ่า
นึกถึงอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็คือตอนแรกอ่ะผมกะมาล่าปลาสะแงให้พี่แต่
ครับ
ผมไม่มีเวลา
มีเวลานะ ต้องใช้เวลานานถ้ากินปลาสะแงะใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ก็จะต้องดักช่วงกลางคืนช่วงอะไรอย่างนี้
ครับ
นี่เลยครับ ผมก็เลยเตรียมอย่างอื่นมาแทน เพราะว่าเราล่าปลาสะแงะมาไม่ได้ นี่พีท
เฮ้ย
นี่เลยนี่เลย เห็นไหมครับ
หม
เนื้อหมู
ู
ใช่
อ๋อ หมูป่านี่กินในป่าเนาะ
ใช่ครับ
นี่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 
แล้วก็นี่ก็คือเครื่องปรุงของเรา
อืม
เกลือนะครับพริกไทยดำแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่าดอกผักชี
ครับผม ครับผม
เม็ดผักชีนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหนึ่งในเครื่องปรุง
เฮ้ย
เครื่องปรุงของเราด้วย
หูมันยังดิ้นอยู่นะนั่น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 เฮ้ย นี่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 
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย
อ่านี่นี่นี่เคยเห็นไหมฮะ
มันกินได้เหรอโจโฉเนี่ย แมงมุมเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
จะย่างเหรอ
อ่าแต่เราจะไม่กินตัวมัน
เฮ้ย
เราจะกิน
กินขา
กินเฉพาะส่วนที่เป็น
ไม่ใช่กินตัวกินขาอย่างนั้น
ยังไงอะ
คือไม่กินทั้งตัว
กินเฉพาะส่วนพิษของเขา
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ครับ
หนักกว่าซอยจุเราอีกนะเนี่ย
มันจะได้เหรอลูก
เฮ้ย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
แมงมุม มันมีพิษนะตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ ตะขาบตัวใหญ่ด้วย
ไอตัวมันนี่ดีๆ ก็ไม่กินมากินพิษ
อา
มันกิน่ได้เหรอพิษครับ
ใช่ครับใช่ครับกินได้ครับกินได้
เฮ้ย
เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันสุกอ่าอย่างนี้
แล้วก็เอาพิษมาทานี่เหรอ
ใช่ครับ เราจะไม่เอาพิษมาทา แต่เราจะให้มันกัดเลย
เฮ้ย
ให้มันกัดเลยมันก็ไม่โดนนี่ลูก
กัดเลยมันเลยไม่โดนไม่ใช่อย่างนั้น กัดเลยคือไม่ให้กัดไม่ให้กัดเนื้อ
กัดเนื้อ
ให้ให้มัน อ๋อ ให้มันกัด
ให้มันกัดเนื้อครับอ่าครับ
ให้มันกัดเนื้อ ให้มันกัดเนื้อเลย
ใช่ครับ
ก็ไม่โดนอีกอยู่ดี
มึงมึงระวังไม้เขาเสียบมึงนะนี่มันแหลมแหลมๆนี่ยาย
พี่ช่วยคุย
อย่าอย่าหันมาทางนี้ลูก
อ๋อภารกิจวันนี้คือ จะเอาสัตว์ที่มีพิษตรงเนี้ยมากัดในหมูนี่
ใช่ ใช่
แล้วเอาไปทำให้มันสุกกิน
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ คือโดยปกติอ่ะพี่อีทเคยกินตัวบึ้งไหมตัวแมงมุมไหม
บึ้ง
บึ้งบึ้งเคย
พี่อีทอยู่ทางอีสานอ่ายายเคย
ยายเคยยายเคย
อย่าพี่ไม่เคย
ภาคอีสานนี่เขา
ใช่
นี่แหละก็ตัวอย่างนี้แหละอย่าไปขุดขุดขุด
เนี่ยเนี่ยแมงมุมตัวใหญ่ๆเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีผลการวิพิสูจน์วิจัยอะไรมาอย่างว่ามันกินได้พี่โจโฉไม่ใช่ว่าผมเอาชีวิตมาทิ้งในป่านี้นะ
เคยกินไหม ใช่ครับ ก็ลองดูครับ
เฮ้ยเฮ้ย
กินได้ครับกินได้ครับใช่ครับ
มันกินได้เหรอ
เพราะว่าเวลา
ใครเป็นคนคิดว่ามันกินได้เนี่ย
มันไม่มันไม่ได้มีคนคิดครับ แต่มันเคยมีคนลองกินมาแล้ว แล้วก็
โอ้แล้วกู
คนเขาก็กินกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วกูก็ต้องมาลองกินพิษพวกนี้
ใช่ ใช่แล้วครับ พี่อยากกินปลาสะแงะมากกว่าใช่ไหม
ก็แล้วแต่น้องจัดเลยพี่ได้อยู่แล้วพี่
นั่นแหละ มาถึงที่นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะหาว่ามาหามาหาผมไม่ถึงที่นี่นะอ่า
เออมัน
มันยังมีพิษอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ มันยังมีพิษอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้ก่อนที่เราจะปรุงเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายก่อนแล้วกันพีท
ครับ
จ้า
ก็คือแมงมุมกับตะขาบเนี่ยก็เป็นอาหารที่อ่าชาวเขาเขากินกันเป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าคนพื้นที่ชนบทเขาก็กินกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคอีสานทั้งภาคใต้เขาก็จะมีการจับตัวบึ้งเนี่ยมาย่างมาทอด
ครับ อ๋อ
หรือว่ามาเผากินกันเป็นเรื่องปกติรวมถึงตะขาบด้วยตะขาบเนี่ยประเทศจีนเขาทำกันเป็นฟาร์มเลย
ครับ
เขาก็หยิบจับตะขาบเนี่ยเอา
เสียบไม้นะ
ครับ
มาทอดหยิบกินได้ตามปกติเลย
เคยเห็นเคยเห็นอ่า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 
อ่า แล้วก็เขาก็ไม่ได้เอาเขี้ยวพิษออกหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเขาก็กินทั้งเขี้ยวพิษนั่นแหละ ก็คือพิษของสัตว์พวกเนี้ยผมต้องอธิบายให้คุณยายกับพีทเข้าใจก่อนว่า
อืม ครับ
พิษของพวกมันเนี่ยก็เป็นโปรตีนเข้มข้น
เออ
อ่าเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอาหารเสริมให้กับร่างกายเรานั่นแหละ ก็คือบำรุงร่างกายเราเพียงแต่ว่าขั้นตอนในการทำอ่ะเราจะต้องทำให้พวกมันเนี่ยสุกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือห้ามกิน
อ่า
โอ
ดิบๆ เวลาที่เราจะกินเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันสุกก่อน
้
ถ้าสมมติว่าคุณแพ้ล่ะ คุณแพ้แบบพิษพวกเนี้ย
แพ้พิษเนี่ยก็เป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยเหมือนกันสำหรับคนที่แพ้แต่ถ้าสมมุติว่าเราแค่อ่ากินส่วนที่เป็นโปรตีนของเขาเนี่ยตอนที่ปรุงสุกแล้วเนี่ยถือว่าไม่มีอันตรายเลยอ่า
อ๋อ
อืม
ก็เหมือนเรากินแมลงทอดทั่วไปนั่นแหละ โดยโดยปกตินั่นแหละ
จ้ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมจะเอามากัดเนื้อหมูแล้วก็เอาไปย่างให้มันสุกเนี่ยเออ้
โอ
เราก็ต้องย่างให้มันสุกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเอาพิษกัดไปเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมันมีความมันมากขึ้นแต่มันก็จะส่งผลน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าปริมาณพิษของมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เอาจริงๆนะพี่อะก็เคยกินของแปลกอะไรแปลกมาเยอะแต่ว่าอ่าตะขาบเคยกินตอนที่ไปจีนแล้วเขาจะเอาตัวเล็กๆอะมามาใส่ไม้เสียบขาย
อืม อ่า
แต่ถ้ากินพิษเนี่ยไม่เคย
อ่าครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันแมงไม่ใช่แมงมุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือตัวบึ้งนั่นแหละ
ก็ไม่เคยกิน ไม่เคยกินนี่น่าจะเป็นครั้งแรก
อ่า มาทีนี้ขั้นตอนของเราก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับ
อืม
เราก็จะเอาตัวตะขาบเนี่ยอ่ะ
อืม
นะครับ
กูกลัวมันโดดออกมานี่ เคยเคยโดนต่อยอยู่ครั้งหนึ่งสมัยเด็ก
นี่ เป็นไงบ้างครับ
ปวด
ระบมใช่ไหมครับ
ปวด
อ่าอ่ะ
อ๋อเขามีเครื่องมืออยู่
ใช่ครับ ผมจะไม่ใช้มือเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตะขาบเนี่ย นี่เห็นไหมฮะเขาจะกัดเลย เราจะให้มันกัดเนื้อของเรา อ่ะงับ นี่
โอ้ย
เห็นไหมฮะ
อันนี้พ่นพิษแล้ว
อ่า ใช่ มันก็จะฉีดพิษเข้าไปข้างในเนื้อของเราอ่าโอเค
เฮ้ย
เราจะให้มันกัดก็เราจะให้มันกัดทุกชิ้นเลย
โอ้ตอนแรกผมนึกว่ากินตะขาบ โอ้ย
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยมันกัดไม่ยอมปล่อยเลยนะ นี่นะฮะ
พิษมันมีเยอะเลยนะ ฉีดได้หลาย ๆ ครั้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอโจเอาแขนมาดิ
อืม
อันตรายนะครับน้อง ๆ อย่าไปลองทำกินเองนะครับ
ใช่เจอตะขาบแล้วจับมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้
อ่า โอเค
โอ้โห แล้วอ๋อ
เราก็จะให้มันกัดเนื้อของเรา
หืม
โอเคย้ายจุดมั่งอืม โอเค
อันนี้คือตะขาบเลี้ยงใช่ไหมครับโจโฉ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมเลี้ยงไว้อ่า
อืม เออ ตะขาบเขากินอะไรเป็นอาหารครับโจโฉ
ตะขาบกินเนื้อเป็นอาหารครับ ผมก็ซื้อเนื้อไก่เนื้ออะไรมามาให้เขากิน เราจะไม่กินตัวเขา แต่เราจะกิน
พิษ
พิษของเขาอ่า
คนอะไรอะ
อ้าวคุณยายกลัวทำไมครับ
ตัวมีไม่กินไปกินพิษ เออ มันเป็นความรู้ใหม่นะที่กัดเมื่อกี้ มันออกสีไหม มันเป็นรอยเขี้ยวอยู่นะครับผู้ชมเนี่ย
ใช่มา ทีนี้ถึงคิว
ตัวบึ้งเหรอ
เจ้า
อ๋อ
ใช่ครับ บึ้งหรือว่าตัวทารันทูล่าพี่
ทารันทูล่า
พี่เคยเคยได้ยินใช่ไหมฮะ
อืมโอ้ยผมดูดูมันดูกล้องมาดูมันมีมันมีใยด้วยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ นี่นะครับ
มันเพิ่งสร้างใยนะเนี่ยนั่นนั่น
เครื่องปรุงของเรา เราจะใช้แค่บางส่วนของเขา
โอ้โห บ้าไปแล้วโจโฉ
เขามีเยื่อใยเลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเขา
คุณเนี่ย
ยายกลัวไหมครับ
อันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ แต่อันนี้
อ๋อ
ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่กว่าอันนี้เพราะว่ามันมันมีหลายขา
คือผมอะเคยโดนสัตว์พวกนี้กัด แล้วก็ทำร้ายมาหมดแล้ว
อ๋อรู้จักมาเคยโดนมาแล้ว
อืม ใช่ครับ แต่ก็ยังไม่ชินนะ กับการโดนทำร้าย เพราะว่า
อืม
มัน
ยืดลุกทำไมจ๊ะ
เขาจะได้ทำงานสะดวก
ใช่
เขามีเครื่องจับนะผู้ชม เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ไปแล้ว
ไปแล้ว เอ้ยเอ้ย
มินมินใจเย็น
เย็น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 เฮ้ย เฮ้ย
โอเคอ่านี่พี่อีทตัวต่อไปที่เราจะใช้ปรุงอาหารของเรา ก็คือพิษของเจ้าแมงมุมตัวนี้ นี่เห็นไหมฮะ
น่า แล้วทำไมมันมันไม่กัดของไม่กัดโจโฉครับ
สัตว์พวกนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไปทำร้ายเขาแรงเนี่ยเขาก็จะกลัวเรา แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่จับเขารุนแรง เราค่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะไม่ทำร้ายเรา เพราะว่าเราไม่ได้เริ่มทำร้ายเขาก่อน เขาจะทำร้ายเรา
มันเหมือนมีเขาเปล่งเขาเปล่งแสงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเนี่ยข้างตามขาน่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกับเสียงเสียงสะท้อนแสงนะครับผู้ชม
ใช่
เฮ้ยคุณเนี่ยเจ๋งว่ะคุณบังคับเขาอยู่อ่ะ
ใช่ครับนี่พีทอยากลองจับดูไหม
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ยายยายลองจับดิ
ยายครับมานั่งก่อนครับยาย
อย่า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 ดีกว่าอย่าอย่าดีกว่า
ยายยายนั่งก่อนยายนั่งก่อนภาพภาพไม่ได้ภาพไม่ได้เร็วเร็วเร็ว
ยายนั่งก่อน ยายไม่เอาเหรอครับ
อย่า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 
เพราะว่าคุณเลี้ยงเขาไงเขาก็เลย
อ๋อ
อ่าอ่า
คุ้น
ยายยายไม่ไปกลัวแบบทำเขาให้แรงเขาก็จะทำร้ายยาย
ใช่
มีพิษพิษแรงไหมคนนี้
อ่า ถ้าสมมุติว่าคนที่แพ้พิษก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
โอ้โห
สำหรับการโดนกัดนะใช่ครับอ่าแต่เราจะไม่กินเขาหรอก เราจะ
เอาพิษเขา
ขอ ใช่ครับ เราจะขอใช้
อืม
ประโยชน์จากเขาบางส่วน มา นี่นะครับ พี่อีทเห็นเขี้ยวของเขาไหม
อ๋อ เห็นครับ
อ่ะนั่งก่อนผมจับไว้แล้ว พี่อีทกลัว
เพราะเพราะไม่ไม่อันนี้ไม่เคยโดน แต่ว่าไอ้ตัวนั้นโดนมาแล้ว
อ่า ทารันทูล่ากับตะขาบเนี่ยก็จะคล้ายๆกันพี่อีทเห็นส่วนเขี้ยวตรงนี้ไหมนี่นะครับท่านผู้ชม
อืม
นี่เห็นไหมฮะเขี้ยวของเขานะครับ จะยาวมาก แล้วก็พิษของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในเขี้ยว เวลาที่เราโดน เวลาที่เราโดนเขากัดเนี่ยเขาก็จะฉีดพิษเข้าไป
ฮะ
อืม แล้วก็มันก็จะสร้างความเจ็บปวดอย่างรุนแรงนี่ เดี๋ยวเราจะเอากัดเนื้อหมูของเรา นี่เป็นกระดูกซี่โครงนะครับ อ่า ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะให้
โอ
มันกัดเข้าไป้ในเนื้อของเรานะฮะ มันก็จะฉีดพิษเข้าไป เห็นไหมฮะ เขี้ยวของมันเนี่ยยาวมากเลยนะครับ ยาวเป็นเซนติเมตรเลยนะครับ
โอ้โห
อือหือมันไม่ยอมปล่อย อ่ะ นี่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 กัดส่วนปลายบ้าง จึ๊บเข้าไป ให้มันปล่อยพิษเข้าไปนะครับ
โอ้โหนี่มันปล่อยพิษเข้ามานะผู้ชม
นี่ ก็คือเขี้ยวยาวขนาดนี้เนี่ย ต่อให้มันไม่ปล่อยพิษนะ แค่เขี้ยวมันจมไปในผิวเรานี่มันก็สร้างความเจ็บปวดแล้วอ่าใช่
ปวดเจ็บปวดอะดิ
นี่นะครับ อ่าจึ๊บ
มันเหมือนแบบใช้มีดเลยอะ
อ่า ใช่นะครับ โอเค
มันมีคนโบราณที่เขาเอามาทำกินอย่างนี้ไหม
อ่าคนโบราณเขาก็จะใช้ในการดองไปเลย
ไม่น่าไม่น่ากล้าเนาะ
ดองเหล้า
อ๋อ
หมักเหล้าไปเลย
ครับ
พิษของเขาก็จะอยู่ในเหล้าในอันนี้ไปเลย
อืม
แต่จริงๆอ่ะผมบอกนะครับว่า การที่เอาแมงมุมเอาตะขาบไปหมักเหล้าหรือว่าดองเหล้ากินเนี่ย อันตรายมากกว่าที่เอ่อเอามาปรุงสุกกินอีกนะครับ
อ
อืมื
มหุยมันไม่กัดคุณเลยอะดูสิ
นี่นะครับฮะขอบใจนะ ขอบใจนะ เรียบร้อยนะครับ
อืม เขาคุยรู้เรื่องมันเลี้ยงเลี้ยงไว้เชื่องแล้วเนาะ
เหมือนเหมือนลูกเขาอ่ะเหมือนเขาเอาเอาอันนี้ลงข้างล่างได้ไหมลูกเอาอันนี้ขึ้นข้างบน
อ้าวยายกลัวเหรอครับ
ทำไม
ใช่ไม่ชอบมันมันมีหลายขา
อ๋อ
อันนี้มันขาน้อยกว่าใช่เลยไม่ได้ได้อยู่
อ่า อ่า
สภาพมึงไม่น่ากลัวอะไร
นี่
อื
แต่ขานี้
ม
อืม เฮ้ย ใช่
วัน วันนี้วันดีเรามากินพิษตะขาบ กินพิษตะขาบและกินพิษแมงมุมนะ
เฮ้ย
ผมไม่เข้าใจ อธิบายได้ไหมคุณ เอามากินทำไมให้มากินเพื่ออะไร
กินพิษตะขาบกินพิษแมงมุม โอ้กลุ่มโอ้กลุ่มใจ กินแล้วจะมีชีวิตอยู่ไหม ยังไม่เข้าใจกลุ่มใจ
อืมติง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 พริกซี่โครงหมูเอามาหั่นเป็นลอนๆเอาไม้เสียบก่อนใส่พริกไทยโรยลงไป โอ้โห คุณจ๊ะเหมือนบาร์บีคิวนั่นไง โอ้ยช่าง ช่าง
ใส่
ช่างกลัวเหลือใจเขากินจะได้ไหมคุณ
อะไร
ต่อด้วยเกลือ เกลือโรยลงไปกลิ่นหอมโชยมาโอ้มันน่านะคุณ ต้องลองให้ได้มาถึงที่แล้วคุณ โจโหจัดให้ให้พวกเราต้องลองต้องต้องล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 องต้องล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 อง
พวกเราลองแล้ว
ลอง
เราจะรอดไหม
กูก็ไม่แน่ใจว่าจะไปจากที่นี่ เดินเข้ามาในป่าลึกด้วยสิ โอ้ย บัดทีนี้จะออกไปได้ยังไง ต้องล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 องต้องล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 องโรยพริกไทยดำใส่ผักผักชี ใส่เกลือเข้าสี มันคงแสบหลายทำเสร็จแล้วย่างแบบบาร์บีคิวนั่นไง รออีกเข้าไปคงจะได้ชิมกัน มีพิษตะขาบและพิษแมงมุม เขาเรียกแมงมุมไหมแมงมุมอะนะเออ
ใช่ครับ
ทาราทูล่า
เออได้ได้
ทาราทูล่า
ใช่ครับพิษทารันทูล่า
ตัวผมหวังว่าคลิปนี้ออกไป ผู้คนเข้าใจดราม่าเรากัน
ใช่นะพี่อีท
อะ
ก็อย่างว่าแหละ ก็คือการที่เรากินตะขาบไปทั้งตัว
เออ
กินแมงมุมไปทั้งตัวเนี่ย
อ่า
มันกลับไม่มีดราม่า
เออ
แต่การที่เรากินแค่บางส่วนของมันเนี่ย กลายเป็นดราม่าซึ่งเอ่อ
อ๋อ
ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่า
คน คนอาจจะคิดว่ากินไปทำไมหรือเปล่าแต่ผม่เข้าใจเจตนาโจโฉคือในในสิ่งที่กำลังทำให้ทานเนี่ยกำลังเข้าใจ
ใช เราขยับกันหน่อยดิ
ให้ให้คนได้รู้ว่าพิษพิษของมันเนี่ย ถ้าทำถูกวิธีมันก็กินได้
ใช่
มันเข้าไปสู่ร่างกายได้
ใช่ครับก็คือแบบนี้บางครั้งบางทีเนี่ย ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ย
อ่า
เขาอาจจะเลี้ยงวัวอยู่แค่ตัวเดียว อยู่ๆเนี่ยงูเห่าไปกัดวัวเขาตายเขาไม่กล้ากิน
อ่า อา
เนื้อวัว่เขาก็จะคือแบบว่า
เสียทิ้งเสียทิ้งหมดเลย
เสียทิ้งหมดเลยโดยที่เขาไม่กล้ากิน
จริง จริง ๆ แล้วมันทานได้ไหมถ้าเอามาทำสุกใช่ไหม
ทานได้ใช่แค่เราทำให้มันสุกแค่
ถ้าถ้างูงูมีพิษกัดวัวตาย วัวมันตายแล้ว เส้นเลือดมันไม่วิ่งแล้วเนี่ย เราเอามาทำแบบกินแบบสดๆเนี่ยอันนี้อาจจะมีอันตรายได้ใช่ไหม
เป็นอันตรายครับเป็นอันตรายไม่แนะนำ
เพราะพิษมันยังอยู่ในเพราะพิษมันยังอยู่ในเนื้อในในเส้นเลือดอยู่
ใช่ ใช่ครับเป็นอันตรายอย่างมากเลยด้วย
โอ้ต้องสุก
ก็ไม่แนะนำแต่ถ้าวัวตายแล้วเราเอาเนื้อวัวเนี่ยมาปรุงให้สุกมาย่างมาทอดมาผัดให้มันสุกเนี่ยเราก็สามารถทานได้ โดยที่เนื้อวัวของเราเนี่ยเราไม่ต้องทิ้งไปเอ่อเป็นหมูเป็นไก่ก็เช่นกัน ถ้าสมมุติว่าตะขาบมากัดหมูเราใช่ไหมครับหมูตัวหนึ่งราคาเป็นหมื่นตายไปอย่างเงี้ยเราก็เสียดายใช่ไหมครับเนื้อของเขา
อ๋อ นี่มันมีประโยชน์เห็นไหมเนี่ย
ใช่ครับ เราไม่ได้ทำเพื่อแบบว่าเฮ้ยกินแบบสนุกสนานแต่เราอยากแทรกความรู้ไปด้วยว่า
จะทำให้รู้
ถ้าสมมุติว่าหมูวัวของคุณเนี่ย
อืม อ่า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 
ถูกสัตว์มีพิษพวกเนี้ยกัด เราก็สามารถเอามาทานได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันสุกปรุงให้มันสุกแค่นั้นเอง
โอ้มันเป็นอย่างนี้
อืม
เฮ้ย
พี่อีท
ครับ
คุณยาย
จ้า
จริง ๆ เนี่ย ผมจะบอกว่าเราไม่ได้มากันสามคนนะ
ฮะ
เราไม่ได้มากันสามคน
ทำไมอะ
เรามากับแอดด้าด้วย
แอดด้า
แอดด้าดูเดนซิตี้นะครับ
โอ้
ก็เป็นรองเท้าดีๆนะครับ
ดูดิ
ที่ส่งมาให้เราได้ใช้นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่มีนวัตกรรมนะครับ หลอมรวมวัสดุสองแบบเข้าด้วยกัน ก็คือส่วนที่มันมีพื้นความนุ่ม
อืมอืมอืม
แล้วก็ส่วนที่มันมีความแข็งหลอมรวมเข้าด้วยกันเวลาที่เราใส่เนี่ยมันก็จะทำให้เราสบายเท้า
ครับ อ่า
พื้นที่แข็งเนี่ยเดินบนพื้นได้ แต่ไอ้ส่วนที่นุ่มเนี่ยก็ลองติดกับรองเท้าเรา
อ๋อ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 
ถือว่าเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพด้วย
เออ
อย่าลืมใส่โค้ดแอดดาโจโฉนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด 20%กันด้วยนะครับนี่
ว้าว โอ้ สุดยอด สุดยอด
ยายอย่าลืมไปซื้อใส่นะแอดดา
จ้าจ้าจ้าต้องใส่แล้ว
อ่าปีดน่าจะสุกแล้วคุณยายครับ
จ้า
นี่
อือหือ
โอ้แป๊บเดียว
เออเนื้อหมูป่าหมักพิษ นี่
ผู้ชม มันน่าทานมากนะดูดิ
มันมีความเป็นเนาะ
หอม
เออ
โอ้เนื้อหมูป่าหมักพิษ
ใช่ครับ
ตะขาบแมงมุม นี่อะไรเนี่ย
อันไหนแมงมุมอันไหนตะขาบ
ไข่
หอมหอมเฉยๆครับ แค่เสียบไว้เฉยๆ
อืม
อันเนี้ยเมื่อกี้เราก็กัดมั่วไปหมดเลย ไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนละอ่ะก็ให้พี่อีทก่อนเลย ชิ้นบนสุด
อืม
อืม
คนโตสุด
อ่าใช่ ต้องให้เกียรติพี่ใหญ่ เชิญครับ
โอ้โหเอาจริง ๆ คือคือเขาพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมไม่อันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาพี่คืนปะเนี่ย ฮะ แกล้งพี่คืนปะเนี่ย
เฮ้ย ผมจะแกล้งพี่ทำไม ถ้ากินแล้วมีอาการยังไงก็บอกผมด้วยนะ ผมกับคุณยายจะได้ไม่ต้องกิน
โจโฉพี่บอกให้นะ เพราะว่าพี่เนี่ย มีลูกมีเมียต้องรับผิดชอบด้วย แล้วก็
ครับ
ถ้าพี่เป็นอะไรมาเนี่ย ฝาก
ฝากฝากข้อความผมไปบอกลูกเมียพี่ได้อะ
โบ อะไม่ต้องผู้ชมครับ ครั้งแรกครับ น้องชายจัดให้ครับ หมูป่า
หมักพิษ
หมักพริก เอ้ยหมูป่า หมักพิษตะขาบแล้วก็ แมงมุม
แมงมุม
นะ
อืมคุณยายครับ
เดี๋ยวกูดูก่อนนะไอ้ตรงที่มันกัดมันสุกยัง
เชิญครับ
สุกแล้ว
เฮ้ย ฟองออกปาก
มันไม่ มันไม่ได้รู้ว่ามันมีพิษอะไรเลย มันเป็นเหมือนกินหมูธรรมดาแหละ มันอร่อย
อืม ครับ
แต่มันเรียกความสะใจนะ
อืม
มันได้ความหัวใจเราได้กินพิษมันอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
หือ คุณยาย
หรือว่าต้องรอก่อนวะ
ตอนเนี้ยมันยังไม่ออกอาการเนี่ยสักก็ต้องสักพักหนึ่งก่อน ผมจะรอให้พวกพี่กินไปสักครึ่งชั่วโมง ถ้าไม่มีอาการอะไรเดี๋ยวผมค่อยกินดีกว่า
เอากูแล้ว
ง่วงเลยพี่
อะไรนะ
นี่นะครับ
อืม
ก็
อร่อย อร่อย
ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับ เราผมอะทำกินหลายครั้งแล้วแบบนี้แล้วก็เอ่อเคยทำคอนเทนต์แบบนี้ไปแล้วเหมือนกัน
อืม อร่อย อร่อย
แล้วก็มันไม่ใช่แค่เป็นการถ่ายทำคอนเทนต์หรอกเพียงแต่ว่า เราเคยเห็นอยู่แล้วตามตลาดลงเกลือตาม
อืม กินได้อีกไหมเนี่ย
ห้างนู่นอ่าได้ครับนี่นี่เลย
กินได้อีก
เอาซี่โครงอันไหนชอบอันไหนกินเลย
อ่าอ่าต่อต่อเออต่อต่อเออ
ก็คือเราก็เห็นเขาย่างกันทั้งตัวทั้งตัวกินเข้าไปทั้งตัว มันก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราแค่ใช้พิษของเขาเนี่ย
อ่า
มากัดหมูแล้วก็เราก็แค่กินหมูครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง อืม
มันทำให้อาหารเรามีการลุ้นนะผู้ชม
อืม
อืม ครั้งแรก
อืม
กินพิษตะขาบ กินพิษแมงมุม อืม
ก็เหมือนเพิ่มโปรตีนให้ร่างกายเนาะ
ใช่ครับ แต่แต่ว่าแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า การที่เราจะทำอะไรกินแบบเนี้ย เราต้องทำให้มันสุกจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าแบบสุกๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่ครับหรือว่าแค่ไปผ่านไฟแค่หน่อยเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ไม่ควร
อย่างเช่น ถ้าไปกัดซอยจุแล้วมากินอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
อย่านะ อย่าลอกเลียนแบบนะ
ไม่ควรไม่ควรไม่ไม่ได้เลย ไม่ใช่ไม่ควรไม่ได้เลย
ใช่ครับ ไม่ได้เลยนะครับ
อืม อร่อยอ่ะ
แต่มันก็ไม่มีความแตกต่างเลยนะว่ามีมันมีพิษหรือไม่ไม่มี
อืม
ไอเดียดีอ่ะ
อ่าชอบชอบ
อ้าว
เริ่มชอบ
อืม มันก็หิวแล้วแหละ เพราะมันบ่ายโมงแล้ว <laughs> ยอกอร่อย อร่อย อืม อร่อยจริง ความรู้ใหม่เลย
อืม
งูเห่าอะไรก็ได้หมด
ใช่ฮะ อืม ผมต้องบอกก่อนว่า
งูเห่าแมลงนะ
งูเห่าได้ งูเกือบจะทั้งหมดได้
อืม
แต่มันจะมีงูอยู่ชนิดหนึ่งก็คือพวกงูลายสาบซึ่งหนังของมันน่ะหรือว่าพิษของมันน่ะมันเป็นอีกระบบหนึ่ง
ครับ
อย่างเช่น พวกพิษที่เราไม่สามารถที่จะทำลายได้ด้วยความร้อนก็อย่างเช่น พิษคางคก
พิษทาง โคก
อืม พิษปลาปักเป้า
น่ะ
พิษกิ้งกือ
อืม
อะไรพวกเนี้ย
อืม
เราไม่สามารถที่จะเอามาหมักพิษแบบนี้กินได้ เพราะว่าถ้าเรามาหมักแบบเนี้ย ต่อให้มันผ่านความร้อนยังไง มันก็ยังเป็นอันตรายอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพิษของพวกงูพวกตะขาบแมงป่องพวกสัตว์ครอบร่องพวกเนี้ยโดยปกติแล้วเออเราสามารถที่จะกินได้
อืมอืม ได้
แต่ก็ไม่ทุกชนิดจริงๆอ่ะเราควรจะรู้จักกับสัตว์ตัวนั้นๆก่อน ว่าตัวไหนที่สามารถกินได้ ตัวไหนที่ไม่สามารถที่จะกินได้ เราต้องศึกษาให้ดีก่อน แล้วก็การทำอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นการให้ความรู้แล้วกันมองว่าเป็นการให้ความรู้ว่า
อืม
ถ้าสัตว์ของเราโดนสัตว์พวกนี้ทำร้ายจนตาย
อืม กินแล้วมันมันมันขับลมในกระเพาะไหม
หืมไม่ครับ
ทำไมไม่ครับ
อันเนี้ยตัวพี่แล้วแหละ เนี่ยผมกล่าวว่า ผมกล่าวว่าผมจะหยิบกินต่อเนี่ย
เรื่องมันขับลมนะ
อ๋อคุณยายว่าไง
ยายว่ามันมันมันไม่ได้ขับลมนะ มันจะทำให้จมูกเรารับอะไรได้
อืมอืม
กลิ่นแปลกๆหรือเปล่า
อ่า
เหรอ
พัดกลับไป
โอ้ได้ความรู้
พิษอะไรกินแล้ว อร่อยที่สุดเนี่ย
หึ
พิษอะไรกินแล้วอร่อยที่สุดเหรออืม
อืม
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
อืม
ฮะ
เพราะว่าไม่รู้เลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่
พิษอะไร พิษอะไร
พิษอะไร
พิซซ่า ไม่น่าเล่นเลยเพลินเลย
พิษพวกนี้ โดนต่อยบ่อย พิษของมึงอะ
พิซซ่าโดนโดนต่อยบ่อย
นี่มึงมันกินไง ก็พิซซ่าไง
มันโดนต่อยบ่อยได้ไง
อ๋อก็มันซ่า แต่ไอพิษพวกนี้ก็อยู่กับพวกโค้กพวกเป๊ปซี่
คิดอะไร
ไม่รู้มันซ่า
พิษอะไรครับ
อืม
อืมน้ำลายแตกกันแล้ว
ตากล้องตากล้องน้ำลายแตกแล้วเนี่ย
โอเคนะครับก็ขอบคุณพี่อีทแล้วก็คุณยายโจ้ด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกับผม
จ้า
จริงๆอ่ะเรามากันก่อนหน้านี้แล้ว เราก็ไป
หาปลา
ทำอะไรหลายอย่าง หาปลากินนู่นนี่นั่น ถ้าใครอยาก
บอก
อืม
บอกเลยว่าในคลิปพี่อะไปดูปลาที่หากัน โอ้โห
อืม
ผมไม่เคยเจออย่างนี้เลย
มันเกือบ
ไม่ไม่
กินไม่หมดอ่ะ
คือไม่บอกว่ายังไง แต่ว่าผมไม่เคยเจอปลาอย่างนี้มาก่อน
อืม
สามคนน่ะ ตัวเดียวอะ
อืม
ไปดู
อืม
มันสุดแล้ว
สามคนกินกันไม่หมด
ไม่หมด
นะครับ ก็อย่าลืมไปดูได้ที่ช่องพี่อีทด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่อีทกันเยอะๆนะครับสำหรับคนที่แบบ
อืม ครับ
ชอบสาย
ครับ
กินทางวิถีชีวิตทางอีสาน
บ้านบ้าน
พี่อีทฝากเลยดีกว่า อืม
ขออนุญาตนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องสแตแดกตับอ่าช่องอี๊ดโปงลางรายการสแตแดกตับก็ เป็นวิถีชีวิตบ้านๆไปนั่งคุยกับพี่ๆน้องๆศิลปินดาราไปพูดคุยว่าเขาเป็นยังไงคอนเทนต์ก็ไป หรือว่าศิลปินดาราก็มานั่งคุยมากินที่ร้านอาหารอีสานนะครับ ยังไงก็ฝากพี่โจโฉแล้วก็ FC พี่โจโฉด้วยนะครับ
เอาละครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อืมอืม อืม
นี่รองเท้าแอดด้านะครับจูเดนซิตี้นะครับ
เอา ฝากผมสักครู่ด้วยนะ
ได้เลยครับ
ของยายด้วยของยายด้วย
ของยายด้วยของยายด้วย
จ้า
เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ ใส่เท่ๆ อยู่ในเมืองก็ได้ใส่เข้าป่าก็ได้ลุยได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะครับ
อืม
ก็อย่าลืมใส่โค้ดแอดด้าโจโฉนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด 20%ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเมนูนี้ยายชอบยายชอบ
เป็นอะไร อาจารย์นะ มึงเป็นอะไรโจ้นี่มึงเป็นอะไรอ่ะจะบอกอะไรนะได้แล้วนี่มึงเป็นอะไร
เป็นไรนะ